เรามาทำข้อนี้กันดีกว่า ข้อนี้เป็นข้อที่เราลองทำไปหลายรอบมากเลยนะ แล้วแต่ละรอบที่เราทำเราก็ใช้แนวคิดไม่เหมือนกัน แล้วคำตอบที่เราได้อะมันก็จะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ อันนี้จริงๆเป็น take สองแล้วด้วยซ้ำ ถ้าเป็น take แรกจะเป็นอันนี้ นี่ อันนี้คือ take แรกเลย อันนี้ take แรกจริงๆ ตั้งแต่ยังไม่เข้าค่ายหนึ่งอีก ตอนนั้นเราพยายามจะใช้พวกสูตรแนวตรงสูตรอะไรที่เป็นเปลี่ยนเป็นแบบการหมุนอะมาแก้เว้ย สรุปก็คือคำตอบมันไม่ได้ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน อาจจะเพราะว่าอะไรสักอย่างในนี้มันไม่คงที่ต้องลองไปวิเคราะห์ละเอียดละเอียดดูอีกทีหนึ่ง แต่พบว่าถ้าใช้แคลคูลัสแล้วมันจะได้ อันนี้ take สองเราน่าจะอยู่ตอนนี้ อันนี้คือทำตอนเข้าค่ายไปแล้วละมั้งนี่ อันนี้ก็เริ่มจะถูกเพราะว่าเราเอา concept ของตอนนั้นอะไอตอนที่เราอ่านเฉลยรอบแรกแล้วเราเข้าใจว่ามันต้องคิดแบบเนี้ยมาใช้ แล้วมันก็เลยได้ แต่ถ้า take สามก็จะเป็น เอ่อ อยู่แถวนี้ค่ายหนึ่ง take สองอันนี้เลย ทำเมื่อก่อนตอนกลางวันตอนอะไรมั้ง เราลองใช้พลังงานดู แล้วมันก็จะได้อะไรประมาณนี้ ซึ่งยิ่งหนักเลย ก็เลย ก็เลยสงสัยว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ แต่ว่าไม่รู้ละ เรามาโชว์วิธีทำที่ถูกต้องสำหรับข้อนี้กันดีกว่า ปรึบเอาไว้ตรงนี้ อันนี้คือที่เขียนเมื่อกี้ อ่ะ อ่านโจทย์ก่อนแล้วกัน ล้อมวล M รัศมี R โมเมนต์ความเฉื่อย I สัมประสิทธิ์ความเสียดทานมิว เริ่มต้นโดยการปั่นมอให้ปั่นล้อให้มีความเร็วเชิงมุมโอเมก้า แล้วปล่อยลงช้าๆ ที่จุด A แล้วล้อก็หมุนกลางลาลาโอ้ย เอาใหม่ ล้อก็หมุนโกยพื้นลากตัวเองไปทางขวาจนที่สุดถึงจุด B แล้วก็กลิ้งอย่างเดียวไม่มีไถล คอนเซปต์ของข้อนี้ ถ้าใครเคยเรียนเรื่องการหมุนม.ปลายมาแล้วอ่ะ ก็จะรู้ว่าคำว่าการกลิ้งของไม่ไถลอ่ะ เงื่อนของเงื่อนไขของมันอ่ะ คือ V วี ซี เอ็ม ที่จุดของมันอ่ะ ต้องเท่ากับโอเมก้า R R คือรัศมีทั้งหมดเลย ถ้า วี ซี เอ็ม มันเท่ากับโอเมก้า R ได้ มันก็จะเกิดการกลิ้งไม่ไถล แต่ทีเนี้ยไอจังหวะแรกของเราอ่ะ โอเมก้า R เราอ่ะ มันมากกว่า วี ซี เอ็ม อยู่ ทำให้จังหวะที่ไอเนี่ยมันเคลื่อนที่ไปนิดเดียวอ่ะ ไอเนี่ยมันหมุนไปตั้งเยอะ พอมันหมุนไปแบบเนี้ย มันก็เกิดความไม่สมดุลในในตัวความเร็วของมันอะ ทำให้มันเกิดการขูดกับพื้น คิดดู ไอจุดเนี้ยมันไปได้นิดเดียว แต่ไอฝั่งล้อเนี่ยมันมาเยอะมาก เพราะฉะนั้นไอส่วนเกินที่มันไม่ได้ถูกรองรับไว้ด้วยนิดเดียวเนี่ย มันก็โดนขูดไปกับพื้น ขูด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  ซึ่งไอตรงเนี้ยมันก็จะเสียพลังงานไป ให้กับไอตัวแรงเสียดทาน จนมันกลายเป็นความเร็วช้าลง ไม่ใช่ความเร็วช้าลง หมุนช้าลง จนในที่สุด วี ซี เอ็ม มันก็จะเท่ากับโอเมก้า R แล้วเราก็มาดูกันดีกว่าว่า แต่ละตัวมันมีความสัมพันธ์ยังไงกันบ้าง ด้วยความที่มันหมุนขูดกับพื้นอะใครเคยเรียนม.ปลายมาแล้วก็จะรู้ว่าแรงเสียดทานของเราอะมันเท่ากับมิว n ปะ ในกรณีนี้นี่มันก็คือมิว mg ปะ เพราะว่ามันขูดตลอดเวลา มันไม่มีจังหวะไหนที่เป็นแรงเสียดทานสถิต ยกเว้นจังหวะที่มันหยุดแล้ว ซึ่งจริงๆ ตรงนี้ก็ไม่ใช่แรงเสียดทานสถิตด้วยซ้ำ เพราะตรงนี้มันไม่มีแรงเสียดทานเลย เพราะคิดดู วี ซี เอ็ม เท่ากับโอเมก้า R ทุกจุดบนผิวอ่ะมันจะความเร็วเท่ากับไอตัวจุดศูนย์กลางมวลหมด สมมุติว่าไอ้เคลื่อนที่เนี้ยมันเคลื่อนที่มาได้เท่านี้ ไอ้ตรงพื้นอ่ะมันก็จะกลิ้งไปได้เท่านี้เหมือนกัน ที่แบบทุกจุดมันลงมาแล้วมันจะทับกันพอดี มันก็เลยไม่ต้องมีแรงเสียดทานอะไรมาวุ่นวายกับมันมาก เอาล่ะ แล้วไอ้แรงเสียดทานบ้าเนี่ยมันส่งผลกระทบยังไงกับการเคลื่อนที่ของเราบ้าง ถ้าเราอยากลองเขียน free body ดูเราก็จะพบว่ามี เอ็ม จี ดึงลง มี N ดันขึ้น แล้วก็มีแรงเสียดทาน แรงเสียดทานไปทิศไหนอะโอเมก้าตอนแรกมันมาทางนี้ ตอนหลังมันวิ่งช้าลงเพื่อให้ วี ซี เอ็ม เท่าโอเมก้า R เพราะตอนแรกมันไม่มี วี ซี เอ็ม เอางี้มองง่ายๆก็ได้ ตอนแรกมันไม่มี วี ซี เอ็ม เลย เพราะว่ามันวางเฉยๆ ตอนหลังมี วี ซี เอ็ม จาก F เท่ากับ เอ็ม เอ แปลว่า F ต้องไปทิศไหน แน่นอน F ว่าเราต้องไปทิศขวาอย่างนี้ แล้วไอ้ F ไปทิศขวาเนี่ยมันก็จะทำให้ต้านการหมุนกับอันเนี้ยจนทำให้หมุนช้าลงด้วย ก็เข้าแก๊ปกับที่เราต้องการพอดี แปลว่า F เราต้องมาทิศนี้แน่นอน ซึ่งตัวเนี้ยเท่ากับ mu mg เขียนไปเลยก็ได้ แล้วถ้าสมมุติเราอยากจะตั้งสมการแกนนิวตันจริงๆอ่ะเราก็คงไม่ตั้งแกน y ป่ะ เพราะฉะนั้นตัว mg กับ n เนี่ยมันไม่มีประโยชน์หรอกลบออกไปได้เลย แล้วก็ไอตัวแกน x นิวตันที่เราตั้งอ่ะมันก็จะเป็น f เท่ากับ ma ป่ะ หรือถ้าเป็นแบบในค่ายก็จะต้องเป็น f เท่ากับ dv dt อย่างนี้ ซึ่ง f ก็คือ mu mg เดี๋ยวลายมือแย่เกิน เดี๋ยวมันดูเป็น สอง m อีก อ่ะ เท่ากับ dv by dt แล้วเราอยากตั้งสมการอะไรอีกตัวหนึ่งล่ะ มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงใช่ไหม แล้วมันก็มีการเคลื่อนที่แนวหมุนอีกแนวหนึ่ง จากตอนแรกหมุนเร็วไปหมุนช้างั้นเราก็ควรจะตั้งสมการ torque ป่ะ torque ก็จะต้องเท่ากับอะไร dl by dt อย่างนี้ แต่ว่าไม่เอา เราไม่เอา L ดีกว่า สมการนี้เราเอาเป็น I alpha ดีกว่า ก็คือ I d omega by dt เพราะว่า เพราะว่าตัววัตถุเรามันเป็น rigid body อยู่แล้วเนาะ มา เรามาต่อกัน torque ของเราก็คือ mu mg คูณกับ r ง่ายๆ เท่ากับ I d omega by dt สังเกตว่า torque มันจะมีทิศตรงกันข้ามกับการหมุน แปลว่า torque มันทำให้การหมุนลดลดลง เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่เครื่องหมายลบไว้ตรงนี้ก็จะสะดวกมากๆ ทีนี้เราก็ได้มาสองสมการละที่แสดงความสัมพันธ์ของแรงเรากับข้อมูลที่เป็นความเร็วแล้วก็โอเมก้า แล้วเดี๋ยวเราเอาความเร็วกับโอเมก้ามาเชื่อมกันด้วยตัวนี้ก็ได้ ว่าตอนที่หยุดหมุนอะ วี ซี เอ็ม จะต้องเท่ากับโอเมก้า R เพราะฉะนั้นเราก็ย้ายข้างไป integrate เลยก็ได้เนี่ย ย้าย dt ฝั่งนู้นแล้วก็ integrate เลย ฝั่งนี้ก็ integrate dv ฝั่งนี้ integrate เทียบ dt มันไม่มีอะไรเลย มันก็จะกลายเป็น mu mg t เท่ากับ v ลบ v ศูนย์ ก็ v ศูนย์ตอนแรกมันอยู่นิ่งๆ มันไม่มีอะไรก็เป็นศูนย์ ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกัน ย้ายลบ i ไปข้างล่าง ย้าย dt มาข้างบน integrate ก็จะกลายเป็นโอเมก้าลบโอเมก้าศูนย์เท่ากับ mu mg r t ส่วนลบ i โอเค nice ต่อไปเราจะทำอะไรดี เราหาว่าโอเมก้าเท่ากับอะไรสักอย่างดีกว่า ก็ย้ายข้างไป โอเมก้าศูนย์ลบมิว mg rt ส่วน i ทำทำไมเนี่ย เหมือนบรรทัดบนเลย <laughs> เอาล่ะ ทำอะไรกันต่อดีจังหวะนี้ขอดูก่อนนะ จังหวะที่หยุดหมุน v เท่ากับโอเมก้า r ถูกปะอันนี้คือ v ของเราใช่ปะแปลว่าโอเมก้าก็ต้องเท่ากับ v ส่วน r ปะก็จะต้องเท่ากับ mu mgt ส่วน r อันนี้คือจังหวะที่หยุดหมุนแล้วโอเมก้าเราจะต้องมีค่าเท่านี้ เราก็เอาไปแทนนี่นี่ mu mu mgt ส่วน r ใช่ปะเออ ใช่ เท่ากับโอเมก้าศูนย์ลบ mu mgt r ส่วน i เราก็ย้ายข้างหา t นะ เราก็จะได้แล้วว่ามันหมุนไปเท่าไหร่ แล้วมันถึงจะหยุดหมุน อันนี้คือไอเดียของเรา เราย้ายมาฝั่งนี้ก่อนก็ได้ เอ่อ บวกกับ mu mg rt ส่วน i เท่ากับโอเมก้าศูนย์ดึง ดึงตัวที่เหมือนกันออกมาก็คือ mu mgt ดึงออกมาเลย mu mgt จะกลายเป็น ส่วน r บวก r ส่วน i เท่ากับโอเมก้าศูนย์แปลว่า t ที่มันจะกลิ้งไปทั้งหมดอ่ะ ก็คือไอ้ตรงนี้ทำอะไรได้บ้าง ตรงนี้ทำเป็น ri ได้ อันนี้คูณ i อันนี้คูณ r กำลังสอง อันนี้เป็น ri อันนี้เป็นบวก เออ เราย้ายข้างไปเลยนะเอ่ออืม อันนี้คือ t ที่เราใช้ แล้วระยะที่ตัวนี้จะวิ่งไปได้ ก็ง่ายๆ v เท่ากับ s ส่วน t ใช่ปะอันนี้คือเดิม แต่ทีนี้ไม่ได้ละ เราจะต้องเป็น v เท่ากับ dx by dt เราอยากได้ x เราก็ย้ายข้างไป integrate นะ integrate เออ integrate ก็จะได้ว่า x ลบ x ศูนย์ก็คือ x นั่นแหละ เท่ากับ integrate v dt แล้ว v เราคืออะไร v เราคือตัวนี้ปะอันนี้คือ v ปะก็คือ integrate mu mg t dt เห็นไหม ตั้งแต่เวลาเป็นศูนย์ถึงเวลาเป็นก้อนนี้ เราเอาก้อนนี้เป็นตัวตัวอะไรสักตัวหนึ่ง แล้วเราค่อยแทนค่าแล้วกัน ก็จะได้ว่ามันจะเป็น mu mg ของ t กำลังสองส่วนสองลบศูนย์กำลังสองส่วนสองก็คือจบแล้ว ก็คือเท่านี้แหละแทนค่าเลย ตัวนี้กำลังสองได้เท่าไหร่ก๊อปมาไว้ก่อน Shine on you crazy diamond กำลังสองไปหมดนี่เลยเนาะ อะไรตัดกันได้บ้าง เอ็ม จี ตัดกับตัวกำลังสองตรงนี้ เดี๋ยวก่อน ทำแบบนี้ไม่สะดวกเลย เอา E M J เอา นี้ก็เหลือกำลังสอง สอง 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 เออ จบแล้วป่ะเนี่ย นี่คือคำตอบเลยป่ะเนี่ย โอเมก้า I R ส่วนสองมิว M G I บวก R กำลังสอง ผิดไปเนี่ย คำตอบไม่คุ้นเลย ตรวจเฉลยดีกว่า โอเค เอาไอ้ของเรามาไว้ตรงนี้ เออ อยู่ไหนเนี่ย โอเมก้ากำลังสอง R กำลังสอง I กำลังสองเหรอ เขาย้าย I ไปหารเหรอ อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว I กำลังสองตรงนี้ลืมลงมาใช่ไหม ถ้าเราย้ายไปหารจะเหมือนเขาไหม มิว เอ็ม จี เหรอ มันน่าจะไม่เหมือนนะเนี่ย มันจะไปเหมือนได้ยังไงวะ อินทิเกรตผิดสักที่แน่เลย ลองดูก่อน ลองดูก่อน ศูนย์กำลังสอง R เอามาอ่าน โอเมก้าศูนย์ R อย่างนี้กำลังสองเหมือนเขาตัวนี้ แล้วก็สองมิว G เหมือนเขา อ่ะ ตัวนี้จบละเหมือนเขา ต่อไปก็จะเอา i กำลังสองใช่ไหม เราหาร i กำลังสองทั้งบนทั้งล่าง m ด้วยป่ะเนี่ย m เราคูณเข้าไปเหรอ แล้วหาร i กำลังสองเหรอ มันก็จะได้ m ส่วนหาร i กำลัง เอ้ย ตัวนี้มันกำลังสองอยู่นี่หว่า งั้นก็เอาเข้าไปไม่ได้ดิ ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ ทำขั้นนี้ไม่ดีละ ไปย้อนกลับไปทำขั้นนี้ดีกว่า เอ่อ ขอเช็คก่อนว่าว่ามีอะไรผิดตรงนี้ป่ะ อืม